มาเบิ่งกัน คุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนะคุณผู้ชมนะ แล้วก็เป็นฐานะคณะกรรมการกำหนดแนวทางยุทธศาสตร์ของพรรครวมไทยสร้างชาติ เขาออกมาบอกว่าเนี่ยได้มีการลงพื้นที่ที่นครราชสีมา แล้วก็เตรียมความพร้อมให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่จะมาปราศัยแล้วก็ลงพื้นที่ในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ อยู่ตรงไหนที่เขาจะไปปราศัยกันอยู่แถวลานจอดรถหน้าศาลากลางโคราชนะคะ คุณเสกสกลบอกว่าการลงพื้นที่โคราชอย่างต่อเนื่องประชาชนเนี่ยก็ให้การสนับสนุนพลเอกประยุทธ์แล้วก็พรรครวมไทยสร้างชาติเป็นอย่างมากก็อยากจะให้พลเอกประยุทธ์ได้เป็นนายกอีกเพราะว่านอกจากเป็นคนโคราชลูกหลานย่าโมยังได้เห็นถึงผลงานในการแก้ไขปัญหาให้กับประเทศชาติมาโดยตลอดแล้วก็การลงพื้นที่ของพลเอกประยุทธ์เนี่ยพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยเขาก็ยึดสโลแกนอะไรนายกลุงตู่ลูกอีสานหลานย่าโมอันนี้คือวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะคุณเสกสกลเขาบอกว่ามั่นใจมั่นใจว่าคนรักลุงตู่จะออกมาฟังการปราศัยอย่างมืดฟ้ามัวดิน
ผ่านไปสองเวทีแล้วกับการปราศัยใหญ่ในนามนักการเมืองใต้ร่มพรรครวมไทยสร้างชาติ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ลั่นวาจาประเทศต้องไปต่อ จึงต้องเดินหน้าต่อ ประกาศใจกลางเมืองคือกรุงเทพมหานคร พร้อมปักธงทางการเมือง ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยกทีมไปเปิดเวทีปราศัยใหญ่ในฐานะนายกในบัญชีของพรรคอีกครั้งในพื้นที่ภาคใต้ที่จังหวัดชุมพร
แนะนำผู้สมัครสสชุมพร ที่การันตีคุณภาพ คุณวิชัยสุดสวัสดิ์
ไทย
สสหลายสมัย
นี่คือจุดหมายเรา
รองนายกอบต
ชีวิ ตคนไทย
สรรแซ่ตั้ง
รุ่งเรืองรวมไทยสร้างชาติจุดหมายคือเพื่อประชาชน เพื่อสังคม ถูกต้องและเป็น
และคนนี้ รู้กันดีอยู่แล้วว่าผมจะพูดชื่อใคร เพิ่งไปลาออกจากสมาชิกพรรคเดิมมาเมื่อวาน เป็นสมาชิกใหม่สดสดร้อนร้อน เดี๋ยว ขึ้นมาพร้อมกับ ท่านนายก นามสกุลจุลไสยเหมือนกันสุพลจุลไสยรู้จักไหม
รวมไทยสร้างชา
ช่วยคนชนละสาย
ติ ช่วยจุดประกายเป้าหมายเดียวกันนำ
สสลูกช้าง ของพี่น้องชาวชุมพรอดีตนายกอบจชุมพร
ทุกปัญหา
และจะเร่งเครื่องเปิดปราศัยใหญ่อีกครั้ง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ที่จังหวัดนครราชสีมา และไม่ใช่แค่จะเป็นอีกพรรคหนึ่งที่จะแบ่งส่วนเก้าอี้สสโคราช สิบหก ตัว แต่ยังหมายถึงการเป็นอีกพรรคหนึ่งที่จะหารเก้าอี้สสในภาคนี้ ซึ่งมีผู้แทนได้มากที่สุด หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน จากทั้งหมด สี่ร้อย คนทั่วประเทศ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอีกครั้งหนึ่
ครับขอเสียงปรบมือเลย
ง
แต่ผมบอกแล้วเหตุผลก็คือว่า ประเทศไทย ต้องไปต่อ ไปต่อไปสู่อนาคตที่มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน นะครับ เราจะต้องผมก็เลยตัดสินใจว่าผมต้องมาพรรคการเมืองหรือเปล่าผมคิดแล้วคิดอีกนะ คิดมาเป็นเป็นเดือนหลายเดือนแล้วล่ะนะวันนี้ก็ตัดสินใจแน่นอนนะครับจริงๆแล้วถ้ารู้แบบนี้นะมานานแล้ว
ช่วยจุดประกายเป้า
จับมือกันประสานกลมเกลียวรวมเป็นหนึ่งเดียวรวมไทยสร้างชาติสีแดงสีขาวน้ำเงินภูมิใจเหลือเกินชาติศาสตร์กษัตริย์